กลับมารถก็เสียหายอยู่แล้วนะครับแต่ล้อแม็กไม่เหลือเลยมันหายไปหมดเลยมาเอาไปก่อนเจ้าของอีกนะเอาชิ้นส่วนรถยนต์บางทีก็โดนทุบกระจกแล้วก็เปิดเก๊ะหาของมีค่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ลอยตามน้ำนะมันไปเพราะมีคนไปขโมยไปเนี่ยนะครับปล้นคลังเหล้าเบียร์อะไรของเขาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยแล้วก็จะต้องจับกลับมาได้ให้มากที่สุดเมื่อเกิดวิกฤตแล้วมันจะเป็นยังไงก็ต้องมีการควบคุมวิกฤต control ถามว่าเรามีไหมอาจารย์จัดกระจายหายหมดครับท้องถุงท้องถิ่นเงียบไปหลายวันเลยถูกไหมแสดงว่าเมื่อเกิดวิกฤตแล้วตัวใครตัวมันใช่ไหมถ้าเราเตรียมปุ๊บเนี่ยเราจะบริหารจัดการได้ดีกว่านี้เพราะว่าหัวใจสำคัญของการบริหารวิกฤตคือการสื่อสารถ้าหมดสิ้นการสื่อสารแล้วไม่ต้องห่วงครับตัวใครตัวมันเลย
อืม ครับ
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า 70 ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับ
ดรหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีท่านเป็นแขกประจำวันนี้ให้เกียรติอีกครั้งหนึ่งผมอยากจะให้หม่อมหลวงกรช่วยอธิบายนิดนึงนะฮะว่าเหตุการณ์ในหาดใหญ่ที่เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาก
ครับ
ที่เราทุกคนต้องเฝ้าระวังแล้วก็พึงระวังไว้ว่าจะเกิดขึ้นหลังภัยพิบัติเราจะไม่ให้เกิดขึ้นทำได้อย่างไร หม่อมกรลองแชร์ความคิดนิดนึงฮะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หาดใหญ่
หาดใหญ่เนี่ยนะครับก็เสียหายจากน้ำท่วมอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแต่มันมีความเสียหายที่มากไปกว่านั้นและไม่ควรจะเกิดขึ้นและเป็นการซ้ำเติมคนหาดใหญ่ก็คือขโมย นะครับต้องบอกว่ารถเอาไปจอดทิ้งไว้เนี่ยกลับมารถก็เสียหายอยู่แล้วนะครับแต่ล้อแม็กไม่เหลือเลยสักล้อเดียว อย่างเงี้ยอาจารย์มันหายไปหมดเลยคือมาเอาไปก่อนเจ้าของอีกนะเอาชิ้นส่วนรถยนต์บางทีก็โดนทุบกระจกแล้วก็เปิดเก๊ะหาของมีค่าอย่างเงี้ยครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับหรือแม้แต่คาเฟ่เองเนี่ยปิดไว้นะครับกลับมาเนี่ยไมโครเวฟไม่เหลือตู้เย็นไม่เหลืออย่างเงี้ยครับถังแช่อะไรต่างๆหายไปหมดเลยเครื่องครัวเครื่องใช้เนี่ยหายหมดนะครับไม่ใช่ลอยตามน้ำนะเขามีรั้วบางทีบานประตูหายไปทั้งบานเลยอาจารย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่างมีการไป เอาเหล้าเบียร์ในเซเว่นต้องบอกเลยเซเว่นก็ปิดถูกไหมครับกระจกก็แตกหมดนะครับ ของกินเอาไปอันนี้เข้าใจกันได้ว่าบางทีเนี่ยขาดแคลนเรื่องอาหารแต่เอาตู้ไมโครเวฟของเซเว่นไปเนี่ยก็เป็นเรื่องแปลกมากครับแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยอาจารย์เห็นยังไงครับเรื่องนี้
คือหลักการง่ายๆนะครับมันเรียกว่าการปล้นหรือการขโมยหลังจากภัยพิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นในสังคมไทยเป็นเรื่องปกติเลยขนาดรถชนกันรถอะไรพวกเนี้ยนะเขายังมีคนขโมยทรัพย์สินตอนที่รถชนเลยเห็นบ่อยๆนะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริยธรรมแล้วก็เรื่องศีลธรรมนี่เราคงพูดไม่ได้ว่าใครมีหรือใครไม่มีแต่ผมสังเกตจากแม่สาย เนี่ยก็ลักษณะเดียวกันคือน้ำท่วมหนักแต่แม่สายเนี่ย ไม่มีนะครับเรื่องพวกนี้ไม่มีพูดถึงด้วยว่ามีการปล้นกันมีการขโมยของกันเนี่ยเซเว่นก็เหมือนกับหาดใหญ่แหละครับก็คือน้ำท่วมเข้าไปแต่ของในเซเว่นอยู่ครบอันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง
นั่นสิ
มันอยู่ที่คนพื้นที่
อืม อันนี้น่ากลัวมากนะครับต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เราปล่อยผ่านไม่ได้ถ้าปล่อยผ่านเมื่อไหร่รับรองเลยเกิดวิกฤตเนี่ยกลุ่มโจรจะมารอเลยและพอน้ำเริ่มจะลดเนี่ยเขาเข้าไปก่อนเลยเอาเรือเข้าไปเลยนะครับน้ำเริ่มนิ่งแล้วนะน้ำไม่ไหลเชี่ยวแล้วน้ำเริ่มจะลดแล้วเข้าไปก่อนเจ้าของบ้านแล้วก็ปล้นเอาของออกไปหมดต้องบอกว่าอย่างเนี้ยมันทำให้เห็นว่าเจ้าของบ้านไม่มีใครอยากออกแน่คราวหน้าน้ำสูงเท่าไหร่ฉันก็ไม่ไปเพราะโจรจะมาเป็นเจ้าของบ้านแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐเลยครับต้องจับกลับมาให้ได้มากที่สุดกรณีที่ไม่ใช่ของกินเนี่ยของกินนี่เราให้กันได้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าขาดแคลนแต่ของใช้เนี่ยบางทีมันไม่ใช่ของที่จะต้องเอาไปเนี่ยอาจารย์ล้อแม็กจะเอาไปทำอะไรได้ มันเอาไปกินไม่ได้นะนั่นเอาไปขายกันนะครับแล้วก็ไปปล้นคลังเหล้าเบียร์อะไรของเขาเนี่ยของเอกชนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยแล้วก็จะต้องจับกลับมาได้ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีการถ่ายคลิปกันเยอะอยู่นะครับซึ่งขอจากพี่น้องประชาชนที่ถ่ายคลิปเนี่ยผมคิดว่าขอได้แน่มีคลิปเป็นหลักฐานมีหน้าตาคนมีเห็นแบกกันแน่นอนนะสิ่งของเหล่านี้ผมคิดว่าต้องทำให้มากที่สุดเพราะถ้าไม่ทำจะเป็นกรณีตัวอย่าง เมื่อไหร่เหตุการณ์น้ำท่วมหรืออะไรที่ไหนก็ตามเกิดวิกฤตเนี่ยโจรจากที่อื่นแล้วครับจะเข้าไปรอเลยครับเตรียมตัวเข้าไปสวมแทนเจ้าของบ้านพร้อมเรือพร้อมอะไรทุกอย่างเตรียมขนกันอย่างเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้ครั้งนี้เนี่ยมีตัวอย่างให้เห็นเลยว่าถ้าทำแล้วโทษจะต้องหนักกว่าปกตินะอาจารย์ไม่ควรจะโทษเท่าปกติโทษควรจะหนักกว่าปกติมากๆเลยอาจารย์เห็นยังไงครับ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ตำรวจครับ เราจะสังเกตดูนะว่าถ้าตำรวจเข้มแข็งเนี่ยนะโจรจะ ไม่กล้า
ใช่
ตำรวจอ่อนแอเมื่อไหร่โจรจะลุยขนาดนี้เขาไม่กลัวไงไม่มีใครจับได้แต่ผมมองหลักการอย่างนี้นะผมก่อนก็คือว่า
ใช่ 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 ใช่
ตอนเนี้ยผมดูแล้วตอนช่วงน้ำท่วมเนี่ยจริงๆแล้วตำรวจไม่ได้แสดงบทบาทอะไรเลยนะความช่วยเหลือหรือการพิทักษ์รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรพวกนี้ก็น้อยมากเลยนะผมก็ยังสงสัยตำรวจมันมีจำนวนไม่ได้น้อยกว่าทหารเลยนะ
ครับ
ตำรวจหายไปไหนหรือแม้กระทั่งผู้บัญชาการต่างๆของตำรวจทำไมไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าออกมาบอกให้ความมั่นใจของประชาชนว่าเราจะรักษาความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของราษฎรเนี่ยหรือให้ความมั่นใจว่าตำรวจยังอยู่โจรจะได้ไม่กล้าตอนนี้ตำรวจเหมือนหายจากโลกนี้ไปอะ
ใช่ครับผมกำลังจะพูดเลยว่าจริงๆตำรวจในพื้นที่อาจจะไม่พอเพียงเพราะอาจจะประสบภัยไปด้วยนะครับจริงๆวิกฤตแบบเนี้ยรัฐจะต้องเอาตำรวจจากส่วนอื่น นะครับที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยเข้าไปในพื้นที่อย่างน้อยเนี่ยพอน้ำเริ่มนิ่งเริ่มจะลดเนี่ยตำรวจต้องเข้าไปลาดตระเวนเลยนะครับอย่าให้มีโจรขโมยเข้ามาปล้นสังเกตว่าจุดที่ปล้นเนี่ยน้ำลดหมดแล้วอย่างในเซเว่นนี่ก็เดินกันสบายแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยตำรวจเข้าได้แล้วถูกไหมครับที่ไปเอาของกันเนี่ยคือน้ำลดแล้วแล้วก็ที่ไปเอาเบียร์อะไรกันเนี่ยนะครับในข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าน้ำลดไปเยอะแล้วแต่ไม่มีตำรวจเข้าไปเลยจริงๆเนี่ยตำรวจน่าจะเข้าไปพิทักษ์ทรัพย์สินราษฎรเนี่ยเอาจากข้างนอกไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าจะได้ไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยนะก็พร้อมทำงานอย่างเงี้ยมันควรจะมีเข้าไปเลยอันนี้กลายเป็นว่ามาซ้ำเติมความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนไปอีกเศรษฐกิจหรือธุรกิจจะฟื้นก็ยิ่งจมเลยทีนี้ทรัพย์สินหายอีกไม่รู้จะเริ่มใหม่ยังไงเลยนะครับผมได้ดูข่าวว่ามีคาเฟ่ลงทุนไปเป็นล้านๆเนี่ยนะครับกลับมาไม่เหลือทรัพย์สินอะไรเลยครับน้ำท่วมไปแล้วก็โจรยังเอาทรัพย์สินไปอีกอันเนี้ยเรียนว่ามันเป็นสิ่งที่รัฐต้องเข้มงวดและต้องจับกลับมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และต้องลงโทษให้หนักเท่าที่จะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้อันตรายนะครับมีวิกฤตอีกโจรจะพร้อมมากและก็จะเตรียมตัวเลยถ้าเราไม่จริงจังกับเรื่องนี้ครับ
คือปกติถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยกองกำลังที่เรียกว่ากองกำลัง แก้ไขบรรเทาภัยพิบัติเนี่ย
ครับ
เขาจะมีทหารและมีตำรวจ แล้วก็มีหน่วยบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆไม่ว่าแพทย์พยาบาลเนี่ยมันต้องครบเซตเข้าไปอะ
ใช่ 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 ใช่ครับ
ประเทศเราไม่มีนะประเทศเราไม่มีหน่วยอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
มันเหมือนกับว่าเราว้าเหว่เหลือเกิน
ต้องครบทุกด้านเลยอาจารย์ทั้งด้านการแพทย์ด้านบรรเทาสาธารณภัยด้านรักษาความปลอดภัยมันต้องมีแบ่งหน้าที่กันเลยแหละว่าใครทำหน้าที่อะไรนะอาจารย์แต่เนี่ยการรักษาความปลอดภัยหายไปเลยนะทั้งที่จริงๆเรามีคนมากมายนะครับจากส่วนอื่นที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยสามารถเป็นกองกำลังที่เข้าไปช่วยได้
อืม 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 อืม
ดังนั้นเองที่อาจารย์พูดมาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงเรื่อง crisis management
อืม
อันเนี้ยมันเข้ามาในใจเลยว่าเฮ้ยประเทศไทยสงสัยไม่มี crisis management แน่เลยเพราะ
อืม
crisis management มันมีตั้งแต่ก่อนเกิด crisis ต้องทำอะไร เมื่อเกิด crisis ต้องทำอะไรหลังเกิด crisis ต้องทำอะไร อันนี้อาจารย์ผมว่าประเทศไทยไม่มีเอาก่อนเกิด crisis ละกันก็คือต้องเขาเรียก identify รู้ให้ได้ว่าจะมีความเสี่ยงอะไรเข้ามาเช่นหาดใหญ่เนี่ยมีความเสี่ยงอะไรตอนนี้อ๋อที่เห็นเลยฝนตกหนักมีโอกาสน้ำท่วมอันเนี้ยแสดงว่า identify ได้แล้ว ต่อมา detection ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ต้องจับสัญญาณให้ได้เช่นน้ำมาแล้วมันเริ่มมาแล้วต้องรีบอย่างเรื่องธงเหลืองธงแดงอะไรเงี้ยอาจารย์แต่เราดูแล้วการ detection เนี่ยช้าเกินไป ถูกไหมอาจารย์ identify มา detection ใช่ไหมมันช้าเกินไปหมดพอมันช้าเกินไปปัญหามันก็วิ่งชนเราต่อมาคือเรื่องการ organize อาจารย์เห็นการ organize บ้างไหมว่าจะมีการประสานงานอะไรต่างๆเนี่ยก่อนเกิด crisis นะ
มีเห็น เห็นไอ้ผัดกับข้าว
ผมก็ไม่เห็นนะ สุดท้ายคืออะไรรู้ไหมอาจารย์การ
<chuckles>
training นะอันนี้ก่อนเกิดนะ training คืออะไรอ๋อคุณอยู่พื้นที่นี้อย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่ามันต้องมี contour map ในเน็ตเนี่ยต้องมี contour map ที่ละเอียดชัดเจนหลวงนะมีอยู่แล้วนะครับ contour map ก็คือแผนที่ที่แสดงระดับ พื้นที่สูงต่ำเราจะรู้เลยว่าบ้านเราอยู่สูงหรืออยู่ต่ำเมื่อเทียบกับคนอื่นถูกไหมอาจารย์
ครับ
ดังนั้น contour map จะบอกเลยว่าพื้นที่ A คือพื้นที่ที่น้ำท่วมน้อยหรืออาจจะไม่ท่วม พื้นที่ตรงนี้ ใช้ตั้งกองบัญชาการเลยพื้นที่ A
อืม
นะเพราะว่าเป็นจุดที่น้ำท่วมน้อยอาจจะ30เซนหรือไม่ท่วมเลยตรงนี้เป็นกองบัญชาการถามว่าเขาทำหรือเปล่าต่อมาพื้นที่
อืม อืม
B น้ำท่วมประมาณ50เซน ยังพออยู่ไหวนะหรือท่วมมาอาจจะสูงกว่านั้นก็คือไม่ต้องออกมาอยู่ก็ได้และพื้นที่
อืม
C คืออยู่ไม่ได้แน่ๆ เราต้องแจกแจงเป็น3พื้นที่เลยครับ
อืม
A คือท่วมน้อยตั้งกองบัญชาการได้ชัดเจนอันเนี้ยแล้วก็มีศูนย์ต่างๆน้ำไฟพร้อมเครื่องปั่นไฟพร้อมอาจารย์นึกออกไหมเช่นเกิดวิกฤตปุ๊บ
ใช่ใช่
อะไรจะมาตรงพื้นที่ A บ้าง
อืม
1รถโมบายของบริษัทมือถือเพื่อส่งสัญญาณถูกไหมอาจารย์ในเมืองดับหมดแล้วก็มีรถโมบายมา2มีเครื่องปั่นไฟมา3หน่วยแพทย์เข้ามามีเต็นท์เข้ามาเผื่อคนจะต้องเข้ามานอนถูกไหมอาจารย์
อืม อืมอืม อืม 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 อืมถูก
ถามว่าเขามีไหมตรงเนี้ยเขาไม่มีนะเรื่อง identify ว่าพื้นที่ไหนเป็น ABC ถูกไหม อย่างพื้นที่ B ปุ๊บคุณอยู่บ้านก็ได้สูงไม่เกินชั้นหนึ่งคุณอยู่บ้านได้ละถ้าคุณจะอยู่นะหรือคุณจะออก
อืม
นะ
อืม
อันนี้อยู่ได้อาจจะท่วมมาสัก1.50 เมตร 70อะไรเงี้ยคนที่จะอยู่ก็เตรียมของละที่จะอยู่
อืม
ส่วนพื้นที่ C อยู่ไม่ได้แน่ๆมิดหลังคาแน่นอนอันนี้ต้องออก
อืม อืม
100% แล้วออกเขาจะไปอยู่ไหนอันนี้บอกเขาเลยว่าคุณเนี่ยอยู่พื้นที่
อืม
C นะคุณต้องรู้ตัวหมู่บ้านคุณเนี่ยหรือพื้นที่เขตของคุณเนี่ยอยู่พื้นที่ C ดังนั้นเมื่อมีน้ำมาคุณจะไปทิศไหนบอกเขาเลยนะไม่ใช่โหไปมั่วเลยไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาดีบอกเลยคุณต้องไปทิศนี้ถนนนี้ไปทางนี้ไปถึงที่นั่นจะมีศูนย์
อืม
รองรับคุณอยู่อาจารย์นึกออกมานี่คือก่อนเกิดวิกฤตนะ
ครับ
ก่อนเกิดต้องเป็นแบบนี้เลยนะซ้อมแล้วก็มีรู้หมดเลยว่าใครอยู่ A B C อย่างไร เราไม่ได้ทำใช่ไหม แสดงว่าก่อนเกิดวิกฤตเราไม่ได้เตรียมตัวเลยถูกไหมอาจารย์
อืม อืม อืม
เมื่อเกิดวิกฤตแล้วมันจะเป็นยังไงก็ต้องมีการควบคุมวิกฤต
อืม
control ถามว่าเรามีไหมอาจารย์
อืม
กระจัดกระจายหายหมดครับท้องถิ่นเงียบไปหลายวันเลยถูกไหมแสดงว่าเมื่อเกิดวิกฤตแล้วตัวใครตัวมันใช่ไหม มันไม่มีการควบคุมแล้วใช่ไหม
อืม อืม
คือการที่นักการเมืองไปปรากฏตัวก็ยังไม่ถือว่าเป็นการควบคุมนะอาจารย์การควบคุมต้องมีการสั่งการว่าจะต้องทำอะไร1
อืม
2 3 4พื้นที่ A ทำอะไรสั่งการเลย A ทำแบบนี้ B ทำแบบนี้พื้นที่ C ทำแบบนี้ถูกไหมอาจารย์ นั่นหมายความว่าอะไรพื้นที่
อืม
A เนี่ยก็คือสูงอยู่ได้พื้นที่ B คือจุดที่เราต้องส่งอาหารเพราะเป็นคนที่อยู่ในบ้านน้ำไม่สูงเกินไปแต่ก็ท่วมเยอะแล้วไม่ออกมาดังนั้นเราส่งอาหารพื้นที่
ครับ
B พื้นที่ C ไม่ต้องส่งแล้วเราขนคนออกมาแล้วเราขนคนย้ายมาอยู่พื้นที่ A เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีการจัดการแยกกันชัดเจนอาจารย์เห็นว่ายังไงตรงนี้
อา คือจริงๆแล้ววิธีการพวกนี้เนี่ยมันเป็นมาตรฐานอะ มาตรฐาน คือที่ไหนๆก็ทำแบบนี้แหละครับโดยเฉพาะเมืองที่มี อุบัติภัยหรือมีภัยพิบัติเป็นประจำเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องมีการวางแผนและตระเตรียมแต่บังเอิญเนี่ยหม่อมกรกับผมคุยกันหลายครั้งว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่มีวัฒนธรรมในการวางแผนและเตรียมการ สังเกตดูสมัยก่อนผมเด็กๆนี่ผมจะเห็นว่า เฮ้ยจัดซีเกมส์จัดเอเชียนเกมนะโอ้โฮเร่งกันเต็มที่เลย
ใช่ใช่ใช่
2 อาทิตย์ล่วงหน้า เขาให้ทำ2ปีไม่ทำนะแต่ทำ2อาทิตย์ล่วงหน้าอันนี้คือสิ่งที่วัฒนธรรมไทยนะถ้าเราไม่แก้ไขวัฒนธรรมตัวนี้นะคือไม่วางแผนแล้วก็ไม่ตระเตรียมนะเราเป็นอย่างงี้มานานนะครับเพราะว่าประเทศไทยเรามีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่เคยเจอภัยพิบัติแบบร้ายแรงไงเราก็เลยติดนิสัยไงแต่เที่ยวเนี้ยเราเจอแล้วแล้วเราจะแก้ไขอนาคตให้เป็นอย่างหม่อมกรพูดนี่
ครับ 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 อืม ครับ
จะทำได้เหรอ
ทีนี้อาจารย์ผมเล่าต่อนะเมื่อเกิดวิกฤตนะ เรารู้แล้วมีพื้นที่ ABC เราก็ต้องจัดการให้เป็นไปตามนั้นมันก็ถึงขั้นการจัดการและอะไรที่ไม่เป็นก็ต้องแก้ไข
เออ
ไปตามหน้างานตรงนี้ต้องแก้เพิ่มยังไงมันก็จะเหลือการจัดการไม่เยอะแล้วเพราะว่าเราจัดการไปก่อนเกิดวิกฤตไปแล้วอาจารย์นึกออกไหม
เออ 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 ครับ
แบ่งพื้นที่ชัดเจนและตัวเองเจ้าของบ้านก็รู้ว่าตัวเองอยู่พื้นที่
ครับ
ABC รู้อยู่แล้วถูกไหมอาจารย์เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องตกใจกันอย่างคุณอยู่พื้นที่
ครับ ครับ
C เนี่ยคุณโดนแน่ๆหนักแน่ๆเนี่ยผมว่าเขาขนของย้ายหนีไปนานแล้วเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่พื้นที่ C ถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับ
ทีนี้พอเกิดวิกฤตไปละในช่วงระหว่างที่มีวิกฤตเนี่ยการสื่อสารสำคัญถูกไหมอาจารย์
อืม
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วการสื่อสารขาดไม่ได้เลยแต่คราวนี้ขาดไหมอาจารย์การสื่อสารขาดครับเพราะว่ากู้ภัยบอกว่าพอเข้าไปในเมืองแล้วโทรศัพท์ใช้ไม่ได้อาจารย์ได้ยินเรื่องนี้ไหม
อ๋อแน่นอนใช้ไม่ได้เพราะว่ามันท่วม
เพราะฉะนั้น
ท่วมเซลล์ใช้
เนี่ยการสื่อสารคือหัวใจในวิกฤตคุณขาดการสื่อสารไม่ได้แน่ๆถ้าคุณทำระบบการสื่อสารขาดนะคุณบริหารวิกฤตไม่ได้แล้ว
ครับ
อาจารย์นึกออกไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเนี่ยรถโมบายต้องมาอยู่ในพื้นที่สูง อย่างหาดใหญ่เนี่ยมีพื้นที่สูงอยู่ซ้ายและขวาของเมืองนะถ้ามีไอ้รถโมบายที่ยิงสัญญาณน่ะข้ามเมืองมานะซ้ายกับขวาเนี่ยผมว่าสัญญาณไม่ล่มแต่เราไม่ได้เตรียมถ้าเราเตรียมปุ๊บเนี่ยเราจะบริหารจัดการได้ดีกว่านี้เพราะว่าหัวใจสำคัญของการบริหารวิกฤตคือการสื่อสาร
ครับ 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 ครับ
ถ้าหมดสิ้นการสื่อสารแล้วไม่ต้องห่วงครับตัวใครตัวมันเลย คนข้างในก็สื่อออกมาไม่ได้คนข้างนอกก็สื่อเข้าไปไม่ได้ไปบอกเขาก็ไม่ได้หรือแม้แต่กู้ภัยเข้าไปก็สื่อออกมาไม่ได้จนกว่าตัวจะออกมาถึงรายงานได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจุดที่ล่มและสำคัญที่สุดแล้วยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือเรื่องการสื่อสารต้องไม่ล่มต่อจากนี้ไปเกิดวิกฤตอย่างไรร้ายแรงอย่างไรเตรียมตัวแค่ไหนไม่รู้ล่ะแต่การสื่อสารต้องไม่ล่มเด็ดขาดอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทมือถือด้วยนะกสทช.ด้วยนะอาจารย์ว่าคุณต้องมีรถโมบายพร้อมเดินทางภายใน24ชั่วโมงอ่ะไปตามจุดต่างๆหรือมีประจำภาคเลยก็ได้ภาคใต้ก็ต้องมีภาคกลางต้องมีภาคเหนือต้องมีภาคอีสานต้องมีถูกไหมอาจารย์กระจายไปแล้วสุดท้ายพอมีวิกฤตก็เอารถมา
ครับ
ใช้งานกันตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าตรงการสื่อสารเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรื่องครั้งเนี่ยมันรุนแรงเพราะว่าการสื่อสารไม่ดีเลยนะครับหรือขาดไปเลยด้วยซ้ำไปพอเกิดวิกฤตไปแล้วอันนี้จบแล้วถูกไหมอาจารย์พอวิกฤตจบเนี่ยมันก็มีเรื่องของการที่เราจะต้องไปดูแลเยียวยา ไป support ซึ่งกันและกันอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมว่าหนักเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอาจารย์ตอนแรกเราก็มองเรื่องแค่น้ำท่วมนะแต่อาจารย์ลองคิดดีๆสมัยก่อนน้ำท่วมจะเป็นน้ำท่วมนอกเมือง น้ำท่วมพื้นที่เกษตรแต่ถ้าเป็นน้ำท่วมอาจารย์ลองจินตนาการถ้าน้ำท่วมเยาวราชมิดชั้นหนึ่งอาจารย์ว่าหนักไหมเยาวราชมิดชั้นหนึ่งเนี่ยเสียหายไหมเศรษฐกิจอุปกรณ์เครื่องมืออะไรเสียหายหมดถูกไหมอาจารย์
มันก็เหมือนตลาดกิมหยงแหละครับเหมือนตลาดกิมหยง
ใช่เนี่ยผมจะยกตัวอย่างตรงนี้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราท่วมพื้นที่เกษตรมันไม่เท่าไหร่ถูกไหมพื้นที่ใหญ่แต่คนอยู่น้อยถูกไหมและเกษตรเนี่ยอุปกรณ์ก็ไม่ได้เยอะแต่ถ้าท่วมใจกลางเมืองให้คนกรุงเทพจินตนาการว่าถ้าคนไม่เคยไปหาดใหญ่จินตนาการว่าเป็นเยาวราชแล้วท่วมมิดชั้นหนึ่งไปเลยเนี่ยโอ้ผมว่าหนักนะเศรษฐกิจนี่หนักมากกิจการร้านอาหารร้านอะไรต่างๆพังพินาศร้านทองร้านอะไรพังหมดอาจารย์และอาจจะมีคนเข้าไปปล้นด้วยนะซึ่งเป็นเรื่องที่สาหัสเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองไปถึงเรื่องการท่วมใจกลางของเมืองเนี่ยความเสียหายมันทวีคูณทันที นอกจากชีวิตแล้วทรัพย์สินอีกนะครับโจรขโมยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายเนี่ยมันจึงมากกว่าการท่วมครั้งไหนๆในพื้นที่เกษตรเป็นส่วนใหญ่จ้ะ
หม่อมกรคิดว่า กรุงเทพเราจะเหมือนหาดใหญ่ได้เหรอท่วมแบบมิดชั้นหนึ่งเนี่ย
มันคงไม่เกิดหรอกครับเพราะเขาผันน้ำไปที่อื่น เพียงแต่ว่าของหาดใหญ่เนี่ยมันหนักเพราะมันเป็นตลาดมันเป็นกลางเมืองมันเป็นชุมชนที่คนอยู่หนาแน่น
แล้วทำไมหาดใหญ่ไม่ผันน้ำไปที่อื่นอ่ะ
หาดใหญ่ผันแล้วแต่มันไม่พอมันมีคลองนะจริงๆเขาเคยขุดคลองไว้เมื่อหลายปีก่อนนั้นนะแต่มันก็ยังไม่เพียงพอผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะที่เขาบอกฝนตกเยอะเนี่ยใช่
แล้ว อันนั้นเป็นประเด็นของคนมีความรู้น้อยเกินไปแล้วก็มีประสบการณ์น้อยเกินไปแล้วก็มีการเมืองเข้าไปแทรกมันหลายอย่างเนาะแต่ที่หาดใหญ่เนี่ยดูสถานการณ์แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มีทางไม่ท่วม คือมันเป็นเหตุการณ์สุดวิสัยที่ป้องกันไม่ได้เพราะเหตุผลก็คือมันปริมาณมันมากกว่าปกติถึง6เท่าถ้ากรุงเทพเราเจอปริมาณเดียวกับหาดใหญ่ตกแบบแช่ 3 วัน 3 คืนน่ะกรุงเทพก็ท่วมนะมันไม่ได้น้ำเหนือมานะมันน้ำจากฟ้ามาเลยนะเทลงมาแบบ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วกรุงเทพจะท่วมแบบนั้นได้ไหมถ้ามองจินตนาการ
เข้าใจแต่อาจารย์ถ้าอาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยนักการเมืองก็จะไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนะเพราะนักการเมืองก็พ้นความรับผิดชอบไปเลยแล้วต่อไปเกิดวิกฤตอีกก็โทษดินโทษฟ้าอีกผมว่าทุกเรื่องเนี่ยครับมันหนักเป็นเบาได้ผมไม่ได้บอกว่าหลีกเลี่ยงได้นะผมบอกว่า
อา ครับ ครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกมันต้องท่วมแต่มันหนักเป็นเบาได้ใช่ไหมรักษาชีวิตคนได้ใช่ไหมอพยพคนได้ใช่ไหมอันเนี้ยเป็นประเด็นคือผมไม่ได้บอกว่าจะไม่ท่วมท่วมแต่คนตายอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้
ครับ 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 ครับ
ถ้ามีการจัดการที่ดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเราคงห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้
ครับ
แต่เราสามารถจัดการอย่างที่ผมพูดไปอะว่าก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยเราได้เตรียมตัวแค่ไหนใช่ไหมครับอย่างที่ผมพูดว่าชาวบ้านรู้ไหมว่าตัวเองอยู่พื้นที่น้ำจะต้องท่วมกี่เมตรคือ
ครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกว่า contour map หรือแผนที่ที่มีระดับความสูงเนี่ย ผมเชื่อว่าราชการมีกันหมด ราชการนะมีกันหมดเลยกรมต่างๆเนี่ยมีหมดแหละ
ครับ
บรรเทาสาธารณภัยกรมป่าไม้กรมอะไรก็ตามเขาจะมี contour map หมดนะครับแล้วชาวบ้านรู้หรือเปล่าว่าในแผนที่เนี่ยบ้านเราอ่ะอยู่ต่ำกว่าชาวบ้านเขาใช่ไหมนั่นหมายถึงว่าถ้ามีน้ำท่วมเนี่ยบ้านเราหนักสุดอย่างเงี้ยเรารู้หรือยัง ก็เหมือนที่ผมพูดว่าได้แจ้งไหมว่าเป็นพื้นที่ A น้ำท่วมน้อยหรือไม่ท่วมพื้นที่ B น้ำท่วมบ้างนะครับแต่ไม่สูงเกินชั้นหนึ่งพื้นที่ C นี่เกินชั้นหนึ่งแน่นอนอะไรเงี้ยเราไม่เคยทำไงถ้าเราทำหรือแจกแจงอาจจะละเอียดไปกว่านี้ก็ได้นะครับ เป็นกี่ระดับก็ตามแล้วทุกคนรู้หมดเลยว่าบ้านเราอยู่ระดับ A B C เนี่ยคนที่อยู่ C เนี่ยผมคิดว่าเขาโกยก่อนเลยเพราะเขารู้ว่าเขาหนักแน่นอนถูกไหมอาจารย์แต่ตรงเนี้ยมันยังไม่มีการทำเลยนะก่อนวิกฤตเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเรียนอาจารย์ว่าอย่างนี้เรามีพื้นที่ให้ปรับปรุงเยอะ นะครับอาจจะอ้างว่าฝนตกเยอะใช่แต่มันไม่ใช่ทางออก ของการที่เราจะนิ่งเฉยต่อไป ถ้าเราพูดว่ามันเยอะมันก็เป็นอย่างนี้แหละอันเนี้ยผมก็เลยมองว่ามันคงไม่ได้วันนี้เราต้องถอดบทเรียนครับเรื่องสำคัญที่สุดคือการถอดบทเรียนซึ่งวันนี้เข้าใจว่าท่านนายกก็พูดแล้วล่ะแต่การถอดบทเรียนนี้ก็ต้องนำไปสู่อย่างเรียกว่า pre-crisis ก็คือการเตรียมก่อนวิกฤตอย่างที่ผมเล่าไปครับ
ในแง่ของผู้ว่าชัชชาติเนี่ยท่านก็คงคิดเหมือนหม่อมกรแหละท่านก็ได้
ครับ
มี ไอเดียว่า จะถอดบทเรียนจากหาดใหญ่มาดูแลกรุงเทพว่าถ้ากรุงเทพน้ำท่วมจากเกิดจากฝนแช่เนี่ย หมายความว่าตกเท่ากับหาดใหญ่1,000 มิลลิเมตรกรุงเทพจะรับมันไหวไหมนี่คือโจทย์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการแก้ไขเนี่ยจะแก้ไขอย่างไร คือผมเคยเผชิญเรื่องน้ำท่วมเมื่อพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพเนาะแล้วผมเห็นฟ้ามันตกแบบนี้โอ้โหมันตกหนักจริงๆแต่มันตกวันเดียวเองนะแต่มหาจำลองเรียกมันว่าฝนพันปี และมันท่วมแบบว่า ท่วมโอ้โฮมหาท่วมอะเสร็จแล้วแต่มันลดเร็วมากแต่ว่าผลกระทบมันก็คือว่ากรุงเทพอัมพาตไป2วัน คนไปไหนไม่ได้เลยนะครับมันเป็นสถานการณ์คล้ายๆอย่างนั้นน่ะคือท่วมแบบ ท่วมจริงนะผมก็ยอมรับว่าท่วมจริง แล้วก็สิ่งที่เรารู้เลยว่ากรุงเทพตรงไหนต่ำไม่รู้หม่อมกรได้ตอนนั้นอยู่เมืองไทยหรือเปล่านะแต่ว่าปีนั้นเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
มหาจำลองเรียกว่าฝนพันปีเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างยกตัวอย่างที่กรุงเทพเนี่ยผมรู้เลยว่าจุดต่ำสุดกรุงเทพมันอยู่แถวตรงไหนบ้างเพราะว่ามันจะเป็นเขตน้ำท่วมซ้ำซาก
ครับ ครับครับครับ
มันจะท่วมก่อนชาวบ้านเขาเลยอย่างเงี้ย
ครับ
กรุงเทพมีการทำไหมครับ
ต้องบอกอาจารย์แผนที่มีอยู่แล้วแต่ประชาชนเข้าไม่ถึงจริงๆแล้วแผนที่ตัวเนี้ยมันมีโดยหน่วยราชการหลายหน่วยงานมากเลยมันมีแน่นอนผมยืนยันมีแน่นอน
ครับ อ๋อ อา อา แล้วประชาชนไม่รู้นะครับประชาชนไม่รู้
แต่วันเนี้ยรัฐต้องเอามาสอนต้องเอามาบอกพี่น้องประชาชน
ครับ
และเอามาเปิดเผยด้วยว่าบ้านคุณเนี่ยอยู่ในระดับเท่าไหร่เราอาจจะแบ่งละเอียดไปกว่า3ระดับอย่างที่ผมบอกอาจจะมี5 ระดับก็ได้ระดับ1
ครับ เออเออ เออเออ
2 3 4 5 5เนี่ย
เออ
หนักสุดแน่นอนให้ทุกคนรู้เลยว่าบ้านตัวเองอ่ะอยู่ระดับไหนนะครับเพราะฉะนั้น
เออ
contour map เนี่ยอยากให้คนทุกคนเข้าถึงได้เด็กๆก็จะได้เข้าไปศึกษานะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและผมอยากจะบอกอาจารย์นิดนึงบุคคลที่ผมเห็นถือ contour map บ่อยที่สุดคือใครรู้ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เวลาท่านไปไหนท่านไปทำเรื่องน้ำอาจารย์จำได้ไหม และท่านจะต้องถือแผนที่ปึกใหญ่ไปอันนั้นแหละครับเป็นแผนที่ที่เป็น
อืม
contour map จะเห็นระดับสูงระดับต่ำหมดเลยว่าตรงนี้สูงไหมตรงนี้ต่ำไหมถ้าจะทำฝายทำตรงไหนดีอะไรเงี้ยนั่นแหละครับนั่นคือการทำที่ถูกต้องคือต้องมี
อืม
contour map
ครับ
ไปนักการเมืองก็เหมือนกันครับเวลาลงไปชี้นู่นชี้นี่อะไรก็ตามแต่นักการเมืองก็ไม่ได้รู้หรอกว่า
ไม่มี <chuckles>
ไม่มีตรงไอ้เรื่องแผนที่ที่จะมีระดับ contour เลยซึ่งจริงๆแล้วสำหรับคนที่บัญชาการเรื่องวิกฤตต้องมีนะผมคิดว่าจำเป็นต้องมีนะครับ
ไม่รู้เรื่องนี้หรอก <chuckles> เขาต้องรู้ต้องมีความรู้
ครับ ใช่ครับ
คือคนที่ไปบริหารวิกฤตเนี่ยต้องมีความรู้เป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าไม่มีความรู้คุณก็หาที่ปรึกษาที่มีความรู้มานั่งเป็นแถบให้คุณก็ได้คุณแค่ตัดสินใจแต่ว่าสิ่งปัญหาที่ผมเห็นเนี่ยนายกไม่ได้ทำแบบนั้นไงนายกไม่ได้
ใช่ ใช่ เออ
มีใน War Room มานั่งจอคอมพิวเตอร์รายงานหน่อยตรงเขตไหนเขตไหนผมจะสั่งการเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเลยอะเขาไปเดินเล่นแถวไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไปแจกข้าวแจกของผมบอกเฮ้ยหน้าที่แจกของมันหน้าที่ของนู่นหน่วยอาสาป้องกันภัยพิบัตินู่นนายกมีหน้าที่สั่งแล้วก็หาข้อมูลให้ครบ อันนี้เป็นปัญหาของประเทศไทยไหมในการแก้วิกฤตว่า
ครับ เรื่องบุคคลสำคัญมากอาจารย์
ผู้นำ
ตอนนี้เรามีหน่วยงานเกี่ยวกับน้ำหลายหน่วยงาน แล้วก็หน่วยงานสำคัญสำคัญเช่นสนทชนะสำนักงานบริหารน้ำแห่งชาติเนี่ยก็ต้องบอกว่าบุคคลที่จะเข้ามาอาจารย์ต้องเป็นบุคคลที่รู้อย่างที่ผมพูดไปต้องรู้หมดเลยนะครับต้องมีความรู้ในเชิงของภูมิศาสตร์ดีต้องมีความรู้ในเชิงวิศวกรรมดีต้องถามก่อนว่าเวลาเราเลือกคนมาทำสิ่งเหล่านี้เราเลือกมาจากคุณสมบัติเหล่านี้จริงหรือไม่ นะครับถ้าจริงก็ถือว่าเป็นความโชคดีของประเทศไทยไปว่าจะมีคนเก่งมาบริหารจัดการแต่อาจารย์เชื่อไหมตอนที่เกิดวิกฤตเนี่ยเข้าใจว่าผอ.ศูนย์เหมือนจะไม่มีนะมีแต่รักษาการนะนี่แหละคือปัญหาพอดีเลยว่าเอ้าแล้วก็ไม่มีคนจัดการแล้วจะทำไงต่อนะครับแล้วก็การเข้ามาของคนใหม่เนี่ย ผมก็เป็นห่วงเหลือเกินว่าจะมีคนที่มีความรู้ความชำนาญเรื่องน้ำจริงหรือไม่ต้องมีความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการวิกฤตสูงมากเลยนะครับสำคัญมากและถ้าได้คนเก่งอย่างนั้นจริงเนี่ยนักการเมืองไม่ต้องเลยครับให้ท่านบริหารและนักการเมืองก็อยู่หน้าฉากคอยสนับสนุนสิ่งที่เขาต้องการนะเพียงพอแล้วแล้วก็ให้คนที่เป็นหน้างานเนี่ยบริหารจัดการไปอาจารย์จำผู้ว่าหมูป่าได้ไหมที่บริหารเรื่องถ้ำขุนน้ำนางนอน
ครับ
นั่นแหละครับต้องให้ทำอย่างนั้นไม่ใช่ให้รัฐมนตรีลงไปเป็นคนบริหารนะต้องเป็นคนหน้างานแบบผู้ว่าหมูป่าเนี่ยใช้ได้นะครับส่วนรัฐมนตรีก็ไปทำหน้าที่สนับสนุนในสิ่งที่เขาขาดเขาต้องการรัฐมนตรีก็สนับสนุนไปก็แค่นี้ครับจบครับ
ใช่ครับใช่ครับหม่อมกรก็ได้สรุปสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้สรุป บทเรียนแล้วก็ได้บอกว่าต้องทำยังไงในอนาคตก็หวังว่าท่านที่ฟังเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้บทเรียนต่างๆนำไปปฏิบัติใช้ในโอกาสข้างหน้านะครับวันนี้ก็ทิ้งท้ายสักหน่อยไหมครับ
ครับ ครับก็หวังว่ารัฐบาลจะได้ยินเสียงเรานะครับจริงๆเนี่ยผมเองก็ไม่ได้ว่ามาติติงรัฐบาลนะครับแต่เพียงแต่อยากมาเติมว่าอะไรที่ควรเกิดขึ้นหลังจากนี้เพราะว่าเราคิดว่าเราต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำวิกฤตเหล่านี้เราเห็นแล้วก็ไม่มีความสุขนะอาจารย์เราเห็นกิจการที่
ถึงคลิปนี้ ครับ
ลงทุนมาแล้วเจ๊งกันไปโดนขโมยของอะไรต่างๆเนี่ยผมเห็นแล้วผมเศร้านะก็มีคนไปซ้ำเติมกับผู้ที่ทุกข์ยากอยู่แล้วเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดขึ้นวันนี้เราก็เลยมาย้ำเตือนอีกทีว่าเรื่องเหล่านี้รัฐบาลต้องจัดการโดยเด็ดขาดอย่าให้มีการขโมยของหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปปล้นกันเนี่ยไม่อยากเห็นเลยต้องลงโทษให้เฉียบขาดและหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดการวิกฤตที่ต้องเตรียมตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตขณะวิกฤตหลังวิกฤตเนี่ยต้องเตรียมทีมให้พร้อมเตรียมแผนให้พร้อมผมก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ครับ ครับวันนี้กราบขอบคุณหม่อมกรเป็นอย่างยิ่งนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร